วีดัสสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับรายการเอาคุณผู้หญิงคุณมานั่งกับผมได้ไงเนี่ยเฮ้ย ขอโทษนะครับผมยังไม่อยากคุยกับใครนะครับ วีดัสสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับรายการเอาคุณผู้หญิงคุณมานั่งกับผมได้ไงเนี่ยเฮ้ย ขอโทษนะครับผมยังไม่อยากคุยกับใครนะครับ สวัสดีท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับรายการ JKT Gamer Thailand นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการ cast เกม Roblox ใน map ที่ สบายสมองนิดนึงนะครับนั่นก็คือ Meep City กันนะครับ ซึ่งเป็น map ที่ นั่นแหละครับท่านผู้ชม <laughs> ก็วันนี้นะครับผมก็จะพาไปดู map Meep City มีอะไรทำตั้งเยอะนะครับ นี่นะครับ Meep City เราก็จะสามารถตกปลาได้นะครับ แต่ skill การตกปลาผมมันกากเหลือเกินนะครับ เราก็จะเอาปลานี้ไปขายนะครับ ใช่ครับ เป็นชาวประมงครับ <coughs> ปลานั้นก็มีหลาย rate ราคาเหมือนกันนะครับ แต่ผมเกลือครับ ได้แต่ปลาราคาถูกๆ ต่อมานะครับ เราก็จะพาทุกคนไปขายปลากันนะครับ แล้วเองจะเดิน slow ทำบ้าอะไรคิดว่าหล่อมากหรือไงฮะเราก็จะเข้ามาในร้านนะครับ แล้วก็จะเจอกับคนขายที่สวยมากเลยนะครับ ผมชอบสาวผมม่วงครับ ขอบคุณนะครับที่ใช้บริการนะครับผมหลังนี้ก็จะเป็นบ้านแสนสุขของผมเองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในก่อนเดี๋ยวพรวนดินแป๊บหนึ่งนะครับ นี่เก็บตังค์แป๊บหนึ่ง <laughs> ผมไม่มีตังค์อะผมเอาตังค์ไปซื้อบ้านหมดแล้ว ผมไม่มีเงินซื้อเฟอร์นิเจอร์แล้ว
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะครับเจ้านาย 5,000 น่ะ เก็บไว้ทำไมครับ
อืม
คุณก็เอาไปซื้อเฟอร์นิเจอร์สิครับ
อ้าวเหรอดิฉันมีตังค์อยู่แล้วเนี่ย โอเคเลิกร้องไห้แล้วเราไปซื้อเฟอร์นิเจอร์กันเถอะนะครับ นี่ก็จะเป็นร้านขายเฟอร์นิเจอร์ของพี่โบนะครับ เพื่อนเรียกเราว่าไอ้โง่ โอเค งั้นเราจะมาซื้อเฟอร์นิเจอร์กับพี่พี่วันนี้มีเฟอร์นิเจอร์ไหนมาใหม่บ้าง
เลือกดูได้ตามสบายเลยไอ้น้องเอ้ย
เดี๋ยวผมจะตกแต่งห้องนอนก่อนแล้วกันนะ เพราะว่า มันจำเป็นสุดแล้วนะครับ เพราะผมเป็นคนติดเตียง นะจ๊ะ โอ้โห เตียงก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยไหนดูเซ่โอเค ผมอยากได้เตียงสีชมพูจังเลย เฮ้ยไม่ได้สิมันหวานแหววเกินไป มันไม่เข้ากับหน้าโหดๆของผม ฮ่าจะว่าไปผมก็ถูกใจเตียง800นี่เหมือนกันนะ เพราะมันราคาแพงที่สุด ขอตัดสินใจอยู่แป๊บหนึ่ง ผมคิดว่ามันดูไม่เข้านะครับ อ่ะ นี่ครับ งั้นผมจะซื้อเตียงนี้ไปแล้วกันนะครับ ชื่อผมทำการซื้อมันเรียบร้อยแล้ว งั้นผมไปก่อนนะ พี่โบก็ต้องเป็นไอโบเพื่อเรียกเราว่าไอ้โง่ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย ตอนนี้ผมก็ได้ทำการตกแต่งห้องนอนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ก็จะเป็นโต๊ะคอมของผมนะครับ แล้วก็เก้าอี้ gaming นะครับ แล้วทำไมตูปรับเป็นสีแดงวะตอนแรกตูปรับเป็นสีฟ้าไม่ใช่เหรอแล้วที่ Meep City นี้นะครับ ก็ยังมีร้านไอติมบริการตัวเองนะครับ ไม่ต้องจ่ายตังค์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไปดีกว่า นะครับนั่งเก้าอี้ได้ไหมเนี่ยโอเคนั่งไม่ได้นะครับ นั่งได้ไหมเนี่ย ยังนั่งไม่ได้ก็ งั้นเราจะทำการเลียไอติมฉันจะเลียให้ล้มเลยโอเคนะครับหลังจากที่เราได้กินไอติมมาเราก็จะหาอะไรดื่มกันนะครับงั้นเอากาแฟเอ้ยไม่เอาดีกว่านะครับรักสุขภาพนะครับกินน้ำกล้วยปั่นดีกว่านะครับ อร่อยจริงเลยอ่ะ เฮ้ยนี่มันกล้วยที่ไหนเนี่ยทำไมมันอร่อยอย่างเงี้ย ล่ามาจากไหนหรอครับมันอร่อยมากกินด้วยกันไหมเจ้าแมว ทำไมได้ไม่ตอบฉันเลยเจ้าแมว โอเคต้องขอเบิ้ลกินน้ำแอปเปิ้ลด้วยแล้วกันนะ เอายังไม่กินนี่หว่ามึงเสียงมาไงวะเนี่ยอร่อยมากเลยมีฟกินไหม ไม่มีใครตอบฉันจริงๆเหรอเนี่ย แล้วฉันเป็นคนบ้าได้ไงคุยกับสัตว์เลี้ยงเนี่ย <laughs> นู่นโดนัทช็อกโกแลตงำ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  งำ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 อร่อยจังเลยอ่ะ อูมามิอ่ะแล้วใน map Meep City นี้นะครับก็ยังมี มินิเกมเอาไว้ให้ทุกคนได้ผ่อนคลายในการเล่นนะครับเอาไว้ให้ทุกคนได้ไปเล่นดึงดาวได้นะครับ อะจืบ แล้วทำไมผมบังคับไม่ได้อ๋อมันต้องเลื่อนนะครับเดี๋ยวตกนะครับเดี๋ยวเราจะไม่ได้สามารถเล่นดึงดาวได้อะจืบเอ๊ะไปทางไหนวะทางนู้นนี่หว่าเองจะย้อนกลับทำบ้าอะไรเนี่ย โอเค ต่อมาฉันจะทำการจับดาวไม่นะฉันไม่สามารถสอยดาวได้ไม่เป็นไร ฉันเอาแค่2ดาวก็ได้ แล้วทำไมมันค้างๆวะเนี่ยฉันว่าเน็ตฉันไม่ดีแน่เลย อะจืบ อะจืบเก็บดาวไปเต้นท่าดึงดาว อะจืบ เก็บดาวไปเต้นท่าดึงดาว อะจืบ ฉันจะต้องเก็บดาวให้ครบฉันจะได้เต้นท่าดึงดาวได้ อีหยังวะเนี่ย <laughs> เอ๊ะจึ๊บ นี่มันพัดลมนี่นะสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นเอ๊ะดาวน้อย ดาวน้อยหายไปไหนอะ ดาวน้อยดาวน้อยได้ยินฉันไหมอะดาวน้อย เอ้ยดาวไม่นะดาวดาวจะหนีพี่ไปไม่ได้ ดาวกลับมาก่อนเอ้ยจึ๊บ ดาวสีดีไอไปไม่ได้นะมึงจะอีสานทำไมวะ จึ๊บ ลงรูมาริโอเอ้ยเดี๋ยวลิขสิทธิ์แดกไม่ได้ไม่ได้ ลงสิวะเฮ้ย เอ้ยจึ๊บ ก็ต้องขออภัยทุกคนนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปมาประมาณเดือนหนึ่งนะจ๊ะ ก็คือว่าไอคนนี้มันติดเกมนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาลงคลิปแบบปกติให้ทุกคนดูแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ